ทำไมตากูมันลอยอย่างนั้นวะเนี่ย ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight กันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่นตัว
The Trickster.
ฆาตกรที่หล่อที่สุดของเราในตอนนี้เนาะ แล้วก็ผมจะมาลอง add-on แดงของมันนะครับ ซึ่ง add-on นี้เนี่ยมันมีความเก่งของมันอยู่นะ นั่นก็คือเมื่อเราปามีดใส่ผู้รอดชีวิตจนแถบมีดมันเต็มหรืออีกมีดหนึ่งเขาจะเจ็บอะผู้รอดชีวิตคนนั้นเขาจะติดสถานะปลอดกำบังนะ หรือก็คือตีทีเดียวล้มนอนดมยานั่นแหละ ซึ่งก็ฟังดูเหมือนมันเก่งใช่ไหมฮะ ใช่ มันมันเก่งอะแต่มันหาโอกาสใช้ยากมาก ด้วยความที่ว่าตัวเราอะเดินช้ามากเวลาปามีดเนาะ แถมถ้าเราไม่ใส่ add-on เขียวอันเนี้ยที่เพิ่ม damage ของมีดไปอะมีดที่เราปากว่าเขาจะติดสถานะปลอดกำบังก็ประมาณแบบแปดเล่มเลยนะ กว่าเขาจะติดสถานะปลอดกำบังได้ แต่ถ้าเราเอา add-on นี้ไปมันก็จะเหลือประมาณหกเล่มเนาะ ก็ตามนั้นฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูในเกมกันนะครับว่าผมจะหาโอกาสใช้ add-on นี้ได้ไหมฮะ ก็ let's go ห้องอาหารมืดมนว่ะ <laughs> ผมจะเจอสายเนียนไว้เนี่ยทีนี้เราเกิดขอบ map เนาะ ลองเดินไปเครื่องขาวใกล้สุดก่อนเนาะ ตรงสะพานเนี่ย น่าจะเจอนะ ไม่เลย เดี๋ยวผมเจอนกบินฮะ เขาอยู่โซนนี้แหละ แต่เขาจะอยู่ไหนในอีกเรื่องหนึ่ง เนียนอยู่ขอบ map ปะ ไม่รู้ว่าผมไม่เห็นรอยเท้าเลย น่าจะสายเนียนขอบ map กันทั่วหน้า ขี้เกียจเดินหา ลองเดินไปตรงเครื่องก่อนเนาะ ไม่มีเลย นี่ไงผมเจอเนียละ โหแล้วเข้าแบบ บานพังด้วยเนี่ย คนนี้จุกเป็นอยู่นะ เขารอดูไฟผมด้วย เอาวะ พังไม้เลยฮะ ลงข้างล่างเว้ย โอ้ยขี้เกียจไล่อะคนเนี้ย ปล่อยก่อนก็ได้ฮะ เดี๋ยวแล้วไปปั่นไฟกันอยู่ไหนเนี่ย นี่ไง โห ปั่นจนเสร็จด้วย โคตรสุด ผมเสียเวลาไล่คนนั้นนานเกินอะ เดี๋ยว สวยเพื่อน ฟาดหน่อยทีหนึ่ง สวย
Nice.
เชียร์แขวนเสานี้เลย เอาวัวมาพังเครื่องก่อนก็ได้ฮะ มีสี่สิบกว่าเล่มสี่สิบสองเล่มน่าจะได้อยู่ฮะเมื่อกี้เหมือนคนหลังเนินนี่นะ นี่ไง เดวิด สวย มีไม้ตรงนี้ปะวะ มีด้วยฮะ ต้องล้มไม้นะอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้วิ่งนู่นละ เดินตีทันปะวะเนี่ย ลงไม้ดิมัดเล็กเสียไม้นะอย่างเงี้ย ผมว่าผมปามีดเลยดีกว่าอย่างงี้ไม่น่าได้ละ <laughs> อะไรวะเนี่ย อย่างนี้มันปาได้นะเพื่อน <laughs> อะไรวะเนี่ยสเต็ปจูเวลเก้าเก้าวะ ผมว่าเครื่องตรงบ้านพังน่าจะ เสร็จนะให้ผมก็น่าไปไม่ทันอะ ห่วย ตัวนี้ก็หัวเราะแบบหืมหนวกหูอยู่ไงเอาว่ะปั่นมันเพลินยังทันอยู่นะ โดนสามนัด <laughs> คือถ้าเล่นให้ออนเนี่ยถ้าถ้ารู้สึกว่ามันไม่ได้ก็ไม่ต้องไปฝืนมันนะ ก็ป่าป่าเขาเจ็บไปเถอะรอจังหวะแบบ ที่โล่งจริงเนี่ยค่อยเล่นเนาะ สวยเพื่อน ได้ละ โอเคเดี๋ยวผมลองฝึกดูนะ โอ้โหนี่แมทเลยเนี่ยแมททึบ โอเคให้เขาเจ็บไปเลยฮะ ไหนเนี่ย โอ้โหดูเขา <laughs> ที่นี้เขาเล่นกันเป็นหมดเลยเนี่ย มีคนปั่นอยู่บนนี้นะเนี่ย ห่วยแล้วทางขึ้นด่านนี้อยู่ไหนวะเนี่ยหาไม่เจอโอเค ไปละอยู่ด้านหลังนู้นนะ โอ้โหรอยเท้าอย่างจางเลยวะ นี่ไงผมเจอละเสื้อฟ้าฟ้า สวย ห้องวีอยู่นี่ด้วยวะเอาเลยฮะ เราลงห้องวีเลยนะ ปั่นอยู่ตรงสะพานคนหนึ่งฮะ แล้วก็ที่เหลือ ไม่เห็นอะ <laughs> ผมโซนตรงนี้ดีกว่า เนี่ยผมโซนบ้านใหญ่เนาะได้ กี่เครื่องวะเนี่ยแค่สองเครื่องเองเดี๋ยวแวะไปดูเครื่อง หลังบ้านพังดีกว่า นี่เนียปั่น โหลงไปช่วยตอนไหนวะเนี่ยเนียนชิบหาย จะออกทางไหนนะโอเคทางนี้ เดี๋ยวนะ โห ได้ยินเสียงคนเจ็บอะ น่าจะข้างในแหละ ห่วย ไม่ได้คุมเครื่องเลย ให้ตายเหอะ เนี่ยไปปั่นอยู่ไหนเนี่ยเนี่ยนั่นไหลวะเนี่ยไม่ได้สายเนียนวะเฮ้ยโคตรเบื่อ เชนี่ไงเดวิดเอาคนนั้นให้ตายเลยฮะ นี่สปินว่ะ มาเปิดตีแล้วฮะ ไหนแล้ววะ โห อีกแค่ไม่กี่นัดเองนะเนี่ย ไปนู่นแล้วฮะ สวย โอ้วะมีสี่สิบเอ็ดเล่มทันปะเนี่ย ท่านน่าจะปั่นอยู่เครื่องบริการฮะ โอ้โหปั่นสองด้วย ไม่น่าทันนะเดี๋ยวลองดูก่อนเหรอ เจ๋ยกระทืบแรงก่อนเหรอ ผมว่าเนียนต้องเนียนปั่นอ่ะใช่ปะ นี่ไง เนียนใส่เนียนอยู่ละ มาฟาด สวย <laughs> จังหวะโคตรพอดี เกมยั่งตึง <laughs> ผมบอกแล้ว add-on พวกนี้คือ จะไม่คิดจะทำ challenge อย่าเล่นนะเล่น add-on ธรรมดาน่าจะโหดกว่า คือป่านนี้ล้มไปสองสามตัวแล้วมั้งเนี่ยโหนี่ก็ปั่นโคตรสุด มาดิดิ ใจโคตรได้ว่ะ ทีเดียวฮะ สวยซีเลยฮะ แล้วก็ไปหาบิวคนหนึ่งนะ ทันปะเนี่ย ลองดูก่อนนะ มาบิว สวย หนีมา ทันปะเนี่ย <laughs> ห่วย กูไม่รู้เองอ่ะเดี๋ยวแขวนก่อนเนาะแขวนบิวคนนี้ก่อนนะ กันไม่รู้เองนะเอาไหนแล้ววะ นี่ไง มีสามสิบห้าเล่มว่ะมา โอ้ไปฮิวอยู่ขอบแมป ได้มาบิวคนที่สองไม่น่าไม่รู้เองนะถ้ามีน่าจะรู้ไปนานละมาเพื่อนมา อยู่ตรงนี้แหละเห็นละ มาปะ สิบเก้าเล่มอะมา ยี่ติดอะไรวะเนี่ย โอ้โหไม้นี่ป่าข้ามไม่ได้ฮะ เดินติดเอาเอา สวย เขาหิ้วตัวเองไปแล้วฮะไม่มีแทงหลังแล้วฮะ เดี๋ยวเมื่อกี้คานอย่างนี้ไม่ใช่เหรอเอานี่ไง <laughs> เกมโคตรตึงคือ <laughs> ผมบอกเลยว่า add-on นี้ก็เหมือนเดิมว่าไม่คิดจะทำ challenge ก็อย่ามาเล่นนะ ใช้ยากฮะอ่ะโอกาสจะยากมากเอา add-on แบบเวลาปาแล้วเดินไวกับอันเนี้ยที่เป็นรูปแฟลชไดรฟ์อะน่าจะโหดกว่านี้ปาได้ล้มไปสองสามทีแล้วโอ้ ใครหัดเล่นวะน่ะแดงสิบเก้าด้วยโหมีคนเสมอเว้ย ฮะ จีจีครับผม โอ้วะรอบนี้ด่านลงเหล็กฮะ แล้วที่โลงกลาง map เยอะอยู่นะนี่ไงผมเจอชาลิน่าอยากจู้ขนาดนั้นเลยเหรอนี่กวักมือแบบไม่เอาเอาคนนี้ดีกว่าเอาคนที่มันไม่พร้อมจู้ฮะ มาจะวนอยู่แค่นี้อะ มาตัวพี่เตี้ยนะ <laughs> ทะลุไม้อะมา ห้องวีอยู่สวยบ้านเล็กฮะ ไม่ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวแวะกระเทืบเครื่องด้วยนะ ชลิน่าเดี๋ยวเอาให้หนักฮะรอก่อนนะ เมื่อกี้เห็นคนน่ะน่าจะไปช่วยละ ทีเดียว สวย ฟาดแม่ง อ้าวอ้าวเดินติดอะไรวะเนี่ย <laughs> เล่นก็แปลกๆอ่ะ ทีเนี้ย เอาไหนแล้ววะ ไปก่อนก็ได้ฮะ นี่เดวิด ยี่สิบสามมีดว่ะทันปะวะเนี่ย สวัสดีเพื่อน น่าจะหาหาโอกาสเติมมีดก่อนเนี่ย นี่อีกคนยังไม่ลุกขึ้นมาอีกเหรอ คนเนี้ยผมจะเอาให้ตายเลยฮะคือกวักมืออะ ไม่มีมารยาทเลยฮะ สวัสดีเพื่อน นี่ก็อื้อหือ ป่าเลยฮะอย่าไปสนฮะ มาเพื่อน เอาคนนี้ดีกว่าไม่มีแทงหลังแล้ว เดวิดทันปะเนี่ย เชฟปล่อยก่อนก็ได้ เอาเนียนี่ก่อนเนาะ ตอนนี้ก็เจ็บกันทั่วหน้า มาก็จะแขวนในเสาเดิมไม่เลยมา มีดหกเล่มไม่น่า ไม่น่าจะปาใครได้อะ เติมมีดก่อนฮะ โอ้ผมมาจะรักเพื่อนปะ ยี่ไม่ละ ไม่โดนเลย ไปก่อนนะ อันนี้ผมเฝ้าให้หน่อยเนี่ยอย่างเงี้ย คือเขาเล่นกันอยู่ตรงเนี้ยให้ผมทำไงอะ ยังไงบัดดี คนนี้ชลิน่า ทำไปแสบนะนายอะ เอาวะย่อๆ ใจเย็นเพื่อน ไม่มีบอลไทม์ด้วยเนี่ย เล่นอะไรกันวะเนี่ย มา เติมมีดก่อนนะ สงสารวะอุ้มเลยมาเฮ้ยเดี๋ยวบิโมลิลืม โอเคให้เขาเล่นก่อนนะคือเพื่อนเขาอุ้มแบบ ไม่มีไม่มีโบโลอ่ะ ก็ตามนั้นเลยฮะ อะไรวะเนี่ย โอ้แมทแบบ <laughs> ติดเล่นอย่างงี้แย่วะเนี่ย ไหนหรอวะนู่นละ สวย มาให้นายเล่นมาเยอะพอละ
아, 간다!
โอ้วะโดนไปสองเครื่อง
아, 감사합니다.
เดี๋ยวเราเอาชลิน่าให้หนักๆนะ <laughs> เฮ้ยรอยเท้าน่าจะของเดวิดอะไปนู่นแล้วฮะ โอ้วะเดวิดอยากจู้เว้ย มันไม่มีเครื่องอะเราไปไล่คนปั่นไฟก่อนนะอย่างนี้แย่เอา ตัวเราก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ ไปอยู่เครื่องไหนอะเครื่องในโกดังวะเดี๋ยวลองมาดูกันเนาะจริงด้วย ปั่นมันเพลินเลยฮะ น่าจะชาลีน่านะคือไม่มีรอยเลือดอะโอ้โหนี่คือแบบ ใจเย็นเพื่อน <laughs> รีบปั่นอะไรกันขนาดนั้น แถวนี้แมสมันเฮ้ยชาลีน่า นี่เดวิดเจ็บอยู่ด้วย แมทนี่ยังไม่เสียไม้เลยอะ อย่างนี้ยากกันเนี่ย เขาเก็บลายเป็นนะเนี่ย โอ้ว่ะลมไม้เลยฮะ มา ตอนนี้แบบสันนิบาตรัวๆ <laughs> หลอกไปแบบสันนิบาตอะเอาดิไม่งงให้รู้ไป เราลงห้องวีนะฮะหมั่นไส้เป็นการส่วนตัวคนเนี้ย โอ้โหในโกดังคือปั่นแตกรัวๆเลยอะ เครื่องนี้ก็ด้วยเดี๋ยวเราไปกระทืบข้างนั้นก่อนนะผมเห็นออร่าทั้งสองคนเลยนะเมื่อกี้ วิ่งเข้าโกดังคนหนึ่งอะแล้วก็วิ่งอ้อม อะไรนะไอ แฮงน้ำมาคนหนึ่งนะผมกุมเลยมาเห็นละ ตัวแดงๆมาเลยนะเพื่อน แม่นั้นไรยาเอา เรามาดักเดวิดดีกว่านี่ไง เฉเพื่อนมาโอ้โห safe zone ด่านนี้ safe zone อย่างเยอะเลยว่ะ มาสันนิบาตรัวๆเดี๋ยวไม่หลงไฟอ่ะ โคตรเท่ เดินยัดเลยอะมา ตายยากปะ ฮีตายยากว่ะ มันอยู่ไหนล่ะ regroup มันอยู่แน่ ห่วยนี่ก็จะแทงหลังเดียว ที่แน่ผมรู้ละ แต่ไว้อยู่ตู้นี้แน่นอน <laughs> จะไปไหนได้อยากรู้แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราโมลี่ชาลีน่านะ หมั่นไส้
아, 간다! 아.
เอาดิปล่อยตายดิ <laughs> เขาปล่อยตายแล้วอะ ไม่อยากเล่นแล้วอะ เฮ้ยเรามาหาหลุมแข่งกับเดวิดหน่อยอุ๊ยอุ๊ยกระแหลกอะไรเนี่ยแล้วเดวิดอยู่ไหนนะ เย็ดเช่ปั่นจนเสร็จ ตอนนี้หลุมเกิดแล้วฮะเรา หาหลุมแข่งกับเขาเลย ส่วนมากด่านนี้หลุมมันจะเกิดทางยาวเนี่ยลองดูกันเนาะ ไม่มีฮะถ้าเขาเจอหลุมก็ ถือเป็นโชคของเขานะ ลองวนหาแทงน้ำก่อนเนาะไม่เจอ อืม นี่ไง เจอหลุมแล้ว ประตูโอ้สวยใกล้กันนะเนี่ยใกล้กันมากด้วยคุมแค่ไม่กี่ที่เอง นี่ไงดูตรงนี้เลยฮะโอ้โหโคตรสบายมันดีมวยเพื่อน จะเอาประตูไหนว่ามาตอนนี้เห็นหมดอะ ไม่เปิดประตูจริงดิ รอรอนานแล้วนะอันนี้จะแบบว่าไงเนียนจนตัวตายอะ
Five minutes later.
อะไรขนาดนั้นโอ้ยยังไงประตูเปิดละ มาเดวิด อันนี้ก็แบบว่ากะจะเนียนจนตัวตายว่ะ มาเพื่อน เยเช่ ห่วยอะไรวะเนี่ย อุ๊ยอะไรเนี่ย ขอหน่อยทีนึง จุกกันตัวตายเว้ย ได้อยู่นะ <laughs> แต่ไม่ได้แขวนเขาอะไม่ได้อะไรนะเปิร์กไปคิวไม่เต็มสี่จุกกันตัวตายว่ะนับถือเลย โอเค
お前はもう
ก็ จีจีครับผม
死んでいる。